CAZA mobile ครับคือรถบ้านที่ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ ทั้งดีไซน์ภายนอกและภายใน มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันครับ มีที่นอนทั้งโซนหลักและก็โซนรอง มีโซนนั่งเล่น ภายในก็มีห้องน้ำในตัวครับ นอกจากนั้นระบบไฟฟ้าทุกอย่างก็มีครบพร้อมในคันเดียวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจีนครับ
สวัสดีครับคุณสิงห์
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ศาลายานะครับพุทธมณฑล ปรากฏว่าผมไปเจอรถคันหนึ่งค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งเป็น motorhome แท้ๆนะครับซึ่งออกแบบมาค่อนข้างดูวัยรุ่นทีเดียว วันนี้ผมเลยต้องขออนุญาตมาคุยกับคุณจีนครับคุณจีนครับตอนนั้นนึกยังไงครับอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้ทำเป็นรถ motorhome ครับ
คือต้องเล่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนชอบไปเที่ยวอยู่แล้ว เราไปแคมป์ไปกางเต็นท์บ่อย
ครับ
แล้วมีจังหวะที่เราได้ไปเจอรถ
ครับ
ที่เป็นรถบ้าน motorhome จริงๆ
ครับ
ผมก็ได้ไปคุยกับเจ้าของเขาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วมีส่วนไหนถึงจะเรียกว่า
ครับ
motorhome หลังจากนั้นพอกลับมาผมก็สนใจแล้วทีนี้เราก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะมีศักยภาพพอที่จะในการผลิต motorhome หนึ่งคันหลังจากนั้นผมก็เริ่มศึกษาดูทั้งของต่างประเทศแล้วก็ของในไทย
อื ม
ว่าเอ๊ะจุดเด่นของแต่ละแบรนด์เนี่ยเขามีอะไรมั่งแล้วเราก็เอามาใช้กับแบรนด์ของเราเองครับ
สำหรับรถของเรานี่เราพูดได้เลยว่าเรามีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
จุดเด่นอย่างแรกนะครับถ้ามองจากภายนอกเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์เลย CAZA mobile ของเราเพราะว่าผมเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์เส้นสายเนี่ยให้มีความล้ำสมัยทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ
อืม
โดยเราจะเห็นได้เลยว่าดีไซน์ของ CAZA mobile เนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะเหมือนยานอวกาศเลย มีเหลี่ยมสันที่ค่อนข้างที่จะดูล้ำสมัยเลย นอกจากนั้นก็ภายในนะครับก็ประกอบด้วย 4 โซนหลักเลย คือ 1 ก็คือโซนที่นอนข้างในหลัก แล้วก็ส่วนที่นอนเสริมขยายครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีโซนนั่งเล่น แล้วก็เป็นห้องน้ำครับผม
เรียกว่ามีอุปกรณ์สมบูรณ์แบบในการที่จะออกแคมปิ้งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับสำหรับรถคันนี้ครับข้างหน้าเรา motorhome รถคันนี้ติดตั้งบนรถ FORD Wildtrak เครื่อง 2,000 bi-turbo ครับออโต้10 speed ขับเคลื่อน 4 ล้อ
อืมครับ ผมอยากให้แนะนำในส่วนของหน้ารถนิดนึงครับ
ครับข้างหน้ารถอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นนั่นก็คือ การออกแบบที่มีความโค้งมนแล้วก็เหลี่ยมสันครับช่วยในเรื่องของการลู่ลมขับรถไปจะค่อนข้างที่จะ ได้ยินเสียงลมที่น้อยมาก
เป็นตัวรีดลมใช่ครับ
ครับใช่ครับ
และในไฟส่วนหน้านี่แหละครับ
เป็นไฟสปอตไลท์แบบซาฟารีครับเป็นแผงใหญ่เลยยาวไป แล้วก็
โอ้อย่างนี้เวลาเราวิ่งบนถนนหลวงเราต้องมีอะไรปิดใช่ไหมครับ
ครับ จะเราก็ไม่เปิดก็ได้ตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันมีสวิตช์เปิดปิดแยกต่างหากครับ
อ่า ครับ
ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเสากะระยะครับ
อืม
เวลาเราไปเข้าใต้สะพานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เสาตัวนี้ก็จะ ช่วยเราในการกะระยะว่ารถเราสามารถเข้าได้ไหม
อ๋อคือโดนก่อนปุ๊บแล้วก็เข้าไม่ได้ครับ
ใช่ครับมันจะโดนก่อนใช่ถูกต้องครับ
ผมขอดูในส่วนของหน้าเก๋งนิดนึงนะครับเป็นรถสี่ประตู
ครับได้ครับ เชิญทางนี้เลย
อ๋อนี่เราก็จะไม่ทำอะไรเลยนะครับในส่วนของหน้าเก๋งนี้
ใช่ครับ ใช่คือเราไม่ยุ่งเกี่ยวใดๆกับตัวหัวเก๋งรถเลย
ตัวนี้ตัวรถ ตกราคาประมาณเท่าไหร่ครับสี่ประตูนี้
ตัวท็อปก็อยู่ประมาณ 1,300,000 บาทครับ
เอาละครับเรามาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกัน
ครับในส่วนของด้านข้างอย่างแรกเลยที่เราเห็นก็คือจะมีกระจก RV ก็เป็นกระจกรถบ้านทั่วไปครับมีตัวมุ้งแล้วก็ตัวม่านบังแดด
อ๋อสามารถเปิดได้แล้วก็มีมุ้งกันแมลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
ในส่วนล่างนี่แหละครับ
ในส่วนของข้างล่างก็จะเป็นตัวเต็นท์อาบน้ำภายนอกครับ
คือสามารถช่วยตัวเองได้เลยอาบน้ำภายนอกได้เลย
ใช่ สมมุติว่า เราไปทำกิจกรรม outdoor ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ เล่นทะเลมาเสร็จมันอาจจะเลอะทรายหรืออะไรอย่างนี้เราไม่อยากล้างในรถให้รถเลอะเราก็เปิดเต็นท์ตัวนี้ออกมาล้างเลย
อืม อ่า
ในส่วนของการติดตั้งเราก็มีตัวฝักบัวให้เลยครับ
อ่า
ตัวฝักบัวใช้คู่กับตัวเต็นท์อาบน้ำภายนอกใช่ครับ
สอดรับกับตรงนี้เลยนะครับ และในส่วนตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้เป็น ที่เติมน้ำดีครับ
อ๋อตัวนี้เราจะ
เป็นคอถังใช่
เติมน้ำดีใช่ไหมครับ
ในส่วนถัดมาก็จะเป็นไฮไลท์สำคัญของคันนี้เลยแต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนครับว่ามันคืออะไร
โอเคมาอยู่ในส่วน ตัวยางนี่แหละครับ
ยางก็เป็น
ยางที่เราใช้เป็นยางประเภทไหนครับ
BF Goodrich ครับ KO3 ถามว่าทำไมต้องใช้ BF Goodrich KO3 เพราะว่าตัวรถเนี่ยเมื่อมีการติดตั้งไปแล้วเนี่ยน้ำหนักของมันก็จะเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทำให้ต้องใช้ยางที่มี ตัวชั้นแก้มเนี่ยที่เยอะขึ้น
ครับ
อย่างยาง KO3 เนี่ยเขาก็จะมีผ้าใบที่เยอะกว่ายางทั่วไปปกติ
ครับ
ทำให้ช่วยในเรื่องของการบรรทุกและการขับขี่ครับ
อ๋ออ่ะมาในส่วนต่อไป
ในส่วนถัดมาก็จะเป็น ช่อง service ไฟครับ
อ๋อก็ปั๊มน้ำไฟอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ก็ดู
ช่องไฟ ปั๊มน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น
สะดวกนะครับเนี่ย
สะดวกครับ เป็นป๊อกที่ เวลารถวิ่งไปเราอยากจะใช้ไฟจากไดชาร์จเนี่ยเราก็มาสับตรงนี้ฟึบ ไฟที่ชาร์จจากตัวเครื่องยนต์ครับ ก็จะวิ่งผ่านตัวนี้แล้วก็ไปเก็บที่แบตเตอรี่
อ๋อแสดงว่าเราไปชาร์จ2ระบบ3ระบบเลยใช่ไหมครับ
3 ระบบเลยครับคันนี้เพราะว่าตัวนี้ก็เป็น
AC
ตัวเสียบไฟจากภายนอกครับ
ครับ
กรณีจอดอยู่บ้านแล้วก็เสียบปลั๊กตัวนี้ได้เลย หรือว่ากรณีที่เรามีเครื่อง
อ๋อ
gen อยากใช้เครื่อง gen เราก็เอาเครื่อง gen เนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวนี้ได้เลย
อ๋อก็จะมี ATS คอยปรับ
ใช่ถูกต้องครับ
ให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ ส่วนนี้นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของครับ ช่องเก็บของทั่วไป
อ๋อก็เก็บของทั่วไป
แล้วก็มีระบบแก๊สเครื่องทำน้ำอุ่น จะเก็บไว้ตรงนี้ครับ
อ๋อตัวนี้เก็บแก๊สไว้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
เก็บสายได้อะไรนะครับ ตัวนี้ก็น่าสำคัญนะครับตัวนี้เป็นกล่องเก็บเครื่องมือหรือไงครับ
ใช่ครับ เป็นกล่องเก็บของเก็บอุปกรณ์ขนาดใหญ่เลย
โอ้ตัวนี้เราทำเป็นแบบ
คือ
คล้ายๆโมเมนต์ในการเคลื่อนตัว เลยเหรอครับ
ครับผม
สามารถเปิดได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือขยับได้ครับ
อ๋อ
เพราะว่าในส่วนตรงนี้จะเป็นประตูเดินเข้าออกรถ
ครับ
เปิดแบบปีกนก
อ๋อ
ในตัวกล่องนี้ก็เราออกแบบให้มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษเลย เพื่อที่จะได้เก็บอุปกรณ์แคมปิ้งได้ครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
อ๋อใช่ๆโต๊ะเก้าอี้โต๊ะสนาม
ครับกล่องอะไรต่าง
หรืออะไรก็สามารถเก็บอุปกรณ์เครื่องมือได้นะครับ
ๆ แล้วก็ที่สำคัญมีนี่ครับ เป็น บันไดพับอลูมิเนียม ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้ในการเปิดตัว awning 270 องศา
อ๋อเพราะว่าอันนี้มันอยู่สูงใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ โอเค อ่ะเรามาดูในส่วนต่อไป
ในส่วนถัดมานะครับ เราจะเห็นว่าไอ้ ช่องตรงนี้เป็นช่องของคอยล์ร้อนแอร์
อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็นคอยล์ร้อน
ใช่คอยล์ร้อนของแอร์เลยครับ
ระบายความร้อนอันนี้ก็สามารถเปิดเป็นทนั้นซ่อมได้ใช่ไหมครับ
ใช่เป่าออกมาทางนี้ ใช่ถูกต้องครับ หน้านี้สามารถเปิดเพื่อ maintenance ได้เลย ในส่วน
และส่วนข้างล่างนี่แหละครับ
ถัดลงมาก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ของรถครับ
อ๋อตัวนี้เรา สามารถเอายางอะไหล่ไว้ตรงนี้
ใช่
อ๋อเปิดได้เลย
เปิดออกมาได้เหมือนกัน เพื่อที่จะมาใช้งานตัวช่อง service ของโถสุขภัณฑ์คาสเซ็ตครับ นี่
อ๋อตอนนี้เราใช้แบบห้องน้ำแบบคาสเซ็ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นห้องน้ำคาสเซ็ต
ประมาณ20 ลิตรใช่ไหมครับเนี่ย
20 ลิตรครับ
สามารถ carry ไปทิ้งได้
ใช่
ตามที่สมควรเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็สะดวกดีนะครับเนี่ย
ครับ
น่าสนใจทีเดียวสำหรับตัวสองข้างที่เปิดปิดเข้ามาได้นี่ ระบบไฟข้างหลังที่เราเห็นนี่เราดีไซน์เองเลยใช่ไหมครับไฟเลี้ยวไฟอะไรต่างๆไฟเบรก
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ระยะไกลเนี่ยการที่เราติดตั้งไฟเลี้ยวไฟเบรกให้มันอยู่สูงเนี่ยยังไงก็มองเห็นครับ
อืม โอเคครับมาส่วนด้านข้างต่อไป
ในส่วนด้านข้างถัดมาอย่างแรกเลยที่เราจะเห็นก็คือตัวนี้มันคือตัวเครื่องทำน้ำอุ่นครับ ซึ่งเป็นระบบแก๊สเราเลยติดตั้งให้มันออกมานอกตัวรถคือไม่ไปอยู่ในห้องน้ำครับ
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาการใช้งานเนี่ยแก๊สมันจะมีกลิ่นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องใช่เราต้องให้มันระบายออกมาภายนอกรถคือการอาบน้ำภายในห้องน้ำเนี่ยจะไม่ได้กลิ่นแก๊สเลย
ต้องเป็นตัวระบาย อืม ตัวนี้เห็นมีกระจกตัวนี้เป็นแบบสไลด์
ถัดมาอีก ใช่เป็นกระจกแบบรางสไลด์ครับ
และมี มุ้งกันแมลงด้วยใช่ไหมครับ
มีครับแล้วก็มีภายในเนี่ยก็จะมีตัวมุ้งกันอยู่ครับ
ความเป็นส่วนตัวก็สามารถปิดได้โอ้แล้วยังมีไฟ
ครับผมใช่
ตรงนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับเป็นไฟ spotlight bar ครับ คือตรงเนี้ยจะเป็นโซนหลักเลยในการที่จะทำกิจกรรม outdoor
อ๋อเราจะแคมปิ้งตรงนี้
ใช่ครับถูกต้อง ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เป็นตัวครัวสไลด์ขนาดใหญ่เลย
อืสามารถทำครัวตรงนี้ได้เลยเหรอครับ
ใช่ครับตรงนี้ได้เลย
อ๋อจะมีส่วนของ
แล้วก็ชักลงได้อีกนี่ครับ
ทำความสะอาด
ในโซนของตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ เราออกแบบมาเพื่อให้ทำกิจกรรม outdoor เลย โซนของตรงนี้
โอ้กว้างมากทีเดียว
ครับ
อย่างนี้วางเตาแก๊สวางของช้อนส้อมอะไรต่างๆได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเก็บอุปกรณ์ในการทำครัวไปเลยตรงนี้ก็เป็นที่ วางเตาแก๊สครับแล้วก็มีตัวนี้มาให้
อ๋อมีตัวกันลมให้
ใช่ตัวกันลมมาให้ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นก๊อกน้ำครับ
สำหรับชะล้างความสะอาดใช่ไหมครับ
ทั่วไป ใช่ครับ
อันนี้เราก็ต้องมีถังรองน้ำไว้ใช่ไหมครับแล้วก็ไปทิ้งตามที่สมควร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้นี่ยาวมากเลยนะครับเนี่ย
ถัดมาก็จะเป็น กล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆครับเผื่อพวกเครื่องครัวอะไรต่างๆก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลย
อ๋อเป็นที่เก็บของเล็กๆน้อยๆได้
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นจุดเติมน้ำมันใช่ไหมครับ
แล้วก็ในส่วนใช่ครับในส่วนของฝาถังน้ำมันเราก็จะใช้คอถังน้ำมันเดิมของตัวรถนะครับไม่มีการดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น สังเกตได้ว่าฝาถังก็ยังเป็นฝาถังเดิมอยู่ของตัวรถเลย ถัดมาด้านบนครับก็เหมือนฝั่งนู้นจะเป็นตัวกระจก RV
อืม
แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือตัว awning ครับ ในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ เปิดให้ดูครับ awning 270 องศาของเรา จะต้องใช้บันไดอลูมิเนียมในการเปิดนะครับ
อ๋อตอนนี้เราก็ทำการดึงไว้กับตัวรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ผูกเข้าไว้กับตัวรถเลย ในส่วนนี้ครับก็เป็น awning 240 องศาที่เรากางเสร็จแล้ว มีความกว้างถึง 2.5 เมตรนะครับ โครงสร้างก็จะเป็นตัวเหล็ก ที่ดามถึง 2 ชั้นเลย สามารถกันลมกันแดดกันฝนได้อย่างดีเลยครับ สามารถกันได้ทั้งข้างรถที่เราทำโซนกิจกรรม outdoor กัน กับตัวท้ายรถครับเวลาขึ้นลงตัวบ้าน
โอเคเรียกว่า สวยงามมากทีเดียวครับ
ในกรณีที่เราทำกิจกรรม outdoor อย่างการไปเล่นน้ำทะเลนะครับ ถ้าตัวเราเลอะเม็ดทรายอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อยากให้รถข้างในเราเลอะใช่ไหมครับ นี่เรามีเต็นท์อาบน้ำภายนอกครับ เดี๋ยวผมจะกางให้ดู ออกมาปุ๊บ
อ๋อนี่เราก็สามารถทำเป็น ยืดออกมาได้เลยแล้วก็แขวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่เลย
โอ้นี่ก็เป็นสบายมากเลย ได้เป็นห้องน้ำ outdoor ได้
ใช่ครับกางง่ายๆครับตัวนี้
แล้วเข้าก็เข้าจากทางด้านนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ก็กว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเนี่ย
นี่ก็เป็นห้องน้ำแล้วแค่นี้
มีห้องน้ำมีที่ไว้สบู่แชมพู
ใช่
แล้วก็มีความ p r i v a t ด้วย
ถูกต้องครับ
ทึบแสงด้วย
เวลาเราจะใช้งานเราก็ ดึงฝักบัวจากตัวนี้แล้วก็เอาเข้าไปใช้ครับ
ก็ เข้าไป อ๋อครับก็สามารถมีตกแขวนข้างในได้นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ ในส่วนที่พูดไว้ก่อนหน้านี้ครับ ว่าตรงนี้เป็นที่นอนเสริมที่จะสามารถเปิดและขยายที่นอนเพิ่มอีกที่หนึ่งได้ โดยการเปิดนะครับก็จะเป็นการเปิดแบบปีกนกขึ้นมาอย่างนี้ชึบ
อ๋อก็ ปรับได้เลย
แล้วเราก็ดึงตัวพื้นนอนลงมาครับปึ๊บ
อ๋อขยายตรงนี้แล้ว
ถูกต้องครับแล้ว
อันนี้เวลาเป็นนอนเล่นหรือว่านอนจริงเนี่ยครับ
นอนจริงเลยครับเดี๋ยวเราจะมีตัวเป็น ผ้าเต็นท์ผ้าใบเต็นท์ที่เราตัดเย็บมาให้พอดีกับตัวนี้
ครับ
เป็นลักษณะของตีนตุ๊กแกครับแล้วก็แปะไปทีนี้ก็จะเป็นที่นอนนอนเสริมได้อีกที่หนึ่งแล้วครับ
โอ้เยี่ยมเลยเท่ากับเราขยายไซส์ข้างออกมาได้เลยนะเนี่ย
ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ
โอเค ครับผม
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมภายในรถนะครับด้านท้ายของเราประตูจะเป็นการเปิดแบบปีกนกขึ้นไปลักษณะนี้
เออก็สะดวกดีนะครับเนี่ย
ครับ แล้วก็เข้ามาด้านในได้เลยครับ
อ่ะเรามาชมด้านหลังรถกันก่อน ตรงนี้เป็นส่วนของหน้ารถใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นส่วนของหน้ารถก็จะเป็นโซนของที่นอนหลักเลยตรงนี้
อ๋ออันนี้จะมีความกว้างยาวประมาณเท่าไหร่ครับ
ความกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับส่วนความยาวอยู่ที่1.80 เมตร แล้วก็
โอ้ คนไทยสบายๆมากครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของ อุปกรณ์ภายในหัวรถกันนิดหนึ่งครับ
อย่างที่เกริ่นไว้ทีแรกนะครับว่าซ้ายขวาคือกระจก RV ก็จะมีตัวมุ้ง
อ่าครับ ครับ
ไว้กันแมลงต่างๆแล้วก็มีม่านบังแดดครับเดี๋ยวโทษนะครับ
ครับอ่า มีม่านบังแดดด้วย
ใช่ตัวม่านก็ทั่วไปครับดึงมา
อ๋อความเป็นส่วนตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับความเป็นส่วนตัว
ตรง
ทั้ง
หัวนอนก็จะมีไฟอ่านหนังสือด้วย
ใช่ครับมีแฟนหนังสือ แล้วก็ จะมีช่องเก็บของครับทั้งด้านซ้ายและขวาเลยอาจจะไว้เก็บ
อ๋อ
พวกของสำคัญนะครับพวกกระเป๋าตังค์หรือเวลาเราเดินทาง พวกกุญแจรถอะไรก็เก็บตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อมีเนื้อที่เล็กๆน้อยๆไว้สำหรับเก็บใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเป็นช่องเก็บของอย่างเฉพาะ
แล้วก็มีพอร์ต 12 โวลต์ไว้สำหรับใช้งาน
ใช่แล้วก็มีพอร์ต USB Type A แล้วก็ Type C ครับไว้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์
อืม
ในส่วนของการนอนนะครับเดี๋ยวผมก็จะสาธิตวิธีการนอนให้ดูโดยตัวผมเนี่ยสูง174เซนติเมตรจะสาธิตการนอนของที่นอนหลัก CAZA mobile ให้ดูครับ
อ๋อก็เรียกว่าสบายๆเลย
ก็จะเห็น ใช่ครับสบายๆครับยังเหลือความกว้างก็สามารถนอนได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็2คนแบบเหลือๆเลย หรือว่าถ้าใครมีลูกก็สามารถนอนได้ครับ3คน
อ๋อ อ่าครับ
ในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็นแอร์บ้านขนาด 9,800 BTU นะครับซึ่งผมก็ได้ทดลองมาเรียบร้อยแล้วว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับแอร์นี่เย็นฉ่ำตลอดคืนต่อให้เปิดตอนกลางวันตอนบ่ายแดดแรงๆก็เอาอยู่ครับแอร์ตัวนี้
อืม อืม และในส่วนพื้นที่ข้างล่างนี่เราสามารถทำประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ในส่วนพื้นที่ข้างล่างครับโซนนี้จะเป็นโซนพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนทั่วไปครับกรณีที่ ข้างนอกอาจจะฝนตกหรืออะไรอย่างนี้เราเข้ามาข้างใน ก็จะมีโต๊ะ RV ครับ โต๊ะหมุนได้360องศาเลย
โอ้นี่นั่งได้ทางนี้คนหนึ่งทางนู้นคนหนึ่ง
ใช่ ตรงนี้คือได้2คนหลวมๆครับ
ได้สองคน
ยังได้3 คน4 คนหรือ5คนยังได้เลยครับ
สามคน สี่คน ครับอ๋อนี่ก็ สะดวกมากเลยไม่ใช้ก็ดันเก็บเข้าไป
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วก็ดันเก็บไป
แล้วในส่วนที่เราเห็นข้างล่างนี่แหละครับ
ในส่วนนี้ผมจะเรียกว่าเป็นโซนแบบเหมือนมินิบาร์ครับ
ครับ
แล้วก็จะมีกันตกวางของเล็กๆน้อยๆวางมือถือวางกระเป๋าตังค์
ครับ
แล้วก็มีตัวไมโครเวฟครับขนาด20ลิตร ให้เลยตัวไมโครเวฟแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆครับ
อ๋อ อ่าครับ
ตรงนี้แล้วก็มีช่องเก็บอีกตรงนี้อีก
อ่ามีจุด เก็บเล็กน้อยได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ครับ
อ่า ใช้ทุกตารางนิ้วให้มีประโยชน์เลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องครับนอกจากนี้ด้านล่างครับมันก็ยังมีช่องเก็บของอีกเป็นขนาดใหญ่เลย
อ๋อ
สามารถเก็บน้ำเก็บอะไรสัมภาระในการเดินทางได้หมดเลยครับ
อืม ตัวนี้เราก็เป็นตู้เย็นแบบเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถัดมาก็จะเป็นตู้เย็นแบบเคลื่อนที่ครับขนาด30 ลิตร
อืม
จะอยู่ตรงนี้เลย
ใช้ได้ทั้งน้ำเย็นทั้ง
เก็บ
อาหาร
ถูกต้องครับ30 ลิตร
ได้ด้วย โอเค
ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นที่นอนส่วนขยายนะครับที่เปิดแบบบานพับแบบปีกนกนะครับแต่สามารถนอนเพิ่มได้ประมาณ2คนเลยครับที่นอนตรงนี้
อ๋อนี่ความกว้างจากตรงนู้นถึงตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ความยาวของที่นอนนะครับตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ1.50
ครับ
เมตรเท่านั้นครับแต่ว่าความกว้างอยู่
อ๋อเป็นเด็กๆสองคน
ใช่ครับเป็นโซนที่นอนเสริมให้เด็กๆอะไรเงี้ยครับ
โอเค
แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวผ้าใบเต็นท์ครับที่เราเดี๋ยวเราจะมากางติดตั้งให้ดูครับว่าพอกางเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง เมื่อเรากางตัวที่นอนเสริมมาแล้วครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือตัวนี่ครับเป็นผ้าใบเต็นท์เลยครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูครับ ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน3ชิ้นนะครับ เป็นชิ้นทางซ้ายชิ้นทางขวา แล้วก็ชิ้นตรงกลางครับ ขั้นแรกครับเราก็หยิบชิ้นตรงกลางมาก่อน ชิ้นตรงกลางจะมีลักษณะที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในการติดตั้งก็ง่ายๆครับเพราะว่ามันเป็นตีนตุ๊กแกแล้วก็ ติดลงไป โอเคครับตอนนี้เราก็กางที่นอนส่วนเสริมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากเมื่อกี้ที่เราใช้ตัวผ้าใบเต็นท์3ชิ้นนะครับ ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวา โดยเมื่อกางเสร็จแล้วครับเราก็สามารถเปิด ตัวผ้าใบออกเพื่อกลายเป็นมุ้งกันแมลงแล้วก็ให้ลมโฟลว์ได้ครับทั้งด้านซ้ายและขวา
ครับ อืมโอ้สบายเลยเย็นเลยนะครับเนี่ย
ครับ
ด้านโน้นถ้าเกิดว่ามีการฝนตกขึ้นมานี่
ส่วน
เรามีตัวพลาสติกกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าต่างครับแต่ว่าเป็นลักษณะเป็นพลาสติก
อ่า
เมื่อฝนตกหรืออะไรอย่างนี้เราก็แค่ปิดมันลงมา
อืมก็สะดวกนะครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าผ้าใบตัวนี้เป็นผ้าใบ เหมือนตัวไอ้เต็นท์ rooftop ครับสามารถกันน้ำกันอะไรได้หมดเลย
โอเคเยี่ยมเลยครับ
ในส่วนที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็จะเป็นตัว dashboard ควบคุมระบบไฟทั้งหมดของรถครับแล้วก็จะมีจอแสดงสถานะของระดับน้ำดีแล้วก็ระดับ Grey Water ครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่
อืมครับ
โดยการควบคุมไฟก็เราควบคุมไฟ หน้าจอ interface ตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นระบบสัมผัส
อืม สามารถเปิดทั้งพัดลมเปิดทั้งไฟเปิดทั้งแอร์อะไรได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับควบคุมผ่านตัวนี้ตัวเดียวเลย
แล้วมาในส่วนด้านขวานี่แหละครับ
ด้านขวานี่ก็จะเป็นตัว
ATS ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ACS Switching ระหว่างตัวไฟที่จะชาร์จเป็นไฟบ้านเข้ามากับตัวโซลาร์เซลล์ครับ
โอ้แล้วก็จะมีตัวเบรกเกอร์สำหรับตัดไฟในส่วนต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ส่วนตัวที่เห็นอยู่นี้ครับก็เป็น Inverter Hybrid ครับ แล้วก็สามารถเราดู ตั้งค่าต่างๆของตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ผ่านตัว Inverter Hybrid ตัวนี้ได้เลยครับ
อ๋อสามารถเช็คสถานะได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ ในส่วนถัดมานะครับด้านล่างจะเป็นตัว service ช่องไฟต่างๆครับจะอยู่ในส่วนนี้เลยครับ เมื่อขึ้นจากรถมานะครับทางด้านขวามือสิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นได้เลยก็คือกล่องเก็บสัมภาระครับเป็นตู้สามารถใช้เก็บ
อ๋อมีตู้เล็กๆน้อยๆได้ใช่ไหมครับ
เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆในการเดินทางครับหรือว่าจะเป็นช่องเก็บรองเท้าเก็บอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะใช้ในการเดินทางได้หมดเลยครับ
อ๋อดีจังเลยครับอยู่ในรับเป็นส่วนรับแขกเลยนะครับเนี่ย
ครับใช่ครับ
แล้วก็มีที่วางของด้านบนด้วย
ในส่วนถัดมานะครับส่วนสุดท้ายจะเป็นตัวห้องน้ำครับของเราจะมีห้องน้ำภายในตัวครับ เปิดเข้าไปอย่างแรกก็จะเห็นทางด้านบนนะครับก็คือพัดลมดูดอากาศ แล้วก็เป็นไฟครับ ในส่วนถัดมาเราก็จะเห็นนะครับว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊สอยู่ครับ
โอ้สามารถปรับได้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช้งานได้ตรงนี้
แล้วด้านขวานี่ก็จะมี shower
ใช่ครับเป็น shower มีกระจกแล้วก็ที่วางพวกแชมพูอาบน้ำอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆครับ แล้วก็มี sink อ่างล้างมืออยู่ภายในตัวเลยครับตัวนี้
อืมก็สะดวกนะครับ
ก็คือ ใช่ครับ และที่สำคัญนะครับรถคันนี้มีโถสุขภัณฑ์นะครับ ขนาด 20 ลิตรแบบคัสเซ็ตนะครับติดตั้งมาให้เลยอยู่ภายในห้องน้ำ
ตัวพื้นนี่เราหล่อเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับตัวพื้นเป็นการหล่อขึ้นมาจากตัว ไฟเบอร์กลาสนะครับก็คือป้องกันไม่ต้องห่วงเลยเรื่องว่าจะมีพื้นรั่วพื้นซึมอะไรต่างๆ
ยัง แม้พอชมแล้วอยากได้แล้วครับรถคันนี้ ดูทันสมัยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัว
ครับ
body นี่ก็คือหล่อขึ้นรูปมาเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ถูกหลักกับ aerodynamic ก็คือสามารถรีดลมแล้วก็ไม่กินลม
ใช่ ครับ
ทีนี้เกิดท่านผู้ชมสนใจเนี่ยครับ แบบเนี้ย เรามีราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มต้นของ CAZA mobile นะครับจะอยู่ที่ 919,900 บาทครับ
จริงๆครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชมแล้วนี่อยากได้แบบ full option แบบนี้ มีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาตัว Full Option ของ CAZA mobile นะครับจะอยู่ที่ 177,900 บาทครับ โดยออปชันที่จะได้ในตัว Full Option ก็จะประกอบไปด้วย Awning 270 องศา
อืม
ชุดครัวสไลด์ขนาดใหญ่ที่เราได้โชว์กันไปแล้วนะครับ มีกล่องเก็บสัมภาระเต็นท์อาบน้ำภายนอก
อืม ครับ
รวมถึงระบบทำน้ำอุ่นด้วยครับ
อืมอันนี้ก็คือจะรวมอยู่ในราคานี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงระยะเวลานะครับ นานไหมครับ ถ้าเกิดว่าคนเอารถมาทิ้งไว้ที่นี่
ระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณ 50 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ทำสัญญาตกลงว่าจะสั่งผลิตกันแล้วนำมาติดตั้ง
แล้วต้องวางมัดจำเท่าไหร่ครับช่วงแรก
วางมัดจำอยู่ที่ 50% ของมูลค่าตัวบ้านครับ
อ๋อ แล้วทีนี้มาเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงก็คือ เนื่องจากเป็น motorhome นะจะต้องมีการแจ้งจดอย่างถูกต้องนี่
ครับ
ไม่ทราบว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของการแจ้งจดนะครับ ก็เราจะแบ่งกันเป็น 2 อย่างหลักๆ ก็คือการทำเรื่องที่ขนส่ง กับการทำเรื่องกับสรรพสามิตโดยทางเรานะครับก็จะเป็นผู้ดำเนินการให้ลูกค้าทั้งหมดเลย
อืม
ส่วนค่าใช้จ่ายที่ขนส่งเนี่ยเราก็ได้รวมอยู่ในราคาของรถและรวมถึงการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้จะมีประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าแล้วสรรพสามิตล่ะ ใน หลังจากที่เราทำเรื่องที่ขนส่ง ทำเรื่องขอแจ้งจดใหม่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทางขนส่งเนี่ยก็จะ ทำหนังสือให้เราไปยื่นที่สรรพสามิตทางเราก็จะเป็นคนดำเนินการให้ลูกค้านำเอกสารไปยื่นที่สรรพสามิตแล้วสรรพสามิตเนี่ยก็จะเป็นผู้ประเมินราคา
อืม
รถของลูกค้าว่าจะต้องเสียที่เท่าไหร่ โดย อัตราการประเมินของสรรพสามิตนะครับก็จะขึ้นอยู่กับรุ่นรถแล้วก็ปีรถของลูกค้าครับ โดยเขาจะคิดอยู่ที่ 40% ของมูลค่ารถอันนี้คือภาษีสรรพสามิตแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือภาษีมหาดไทยอีก 10% ของ มูลค่ารถที่เขาตีขึ้นมาครับ
ทีนี้พอหลังจากกระบวนการสรรพสามิตหมดไปแล้วเนี่ยครับ เสียภาษีรถประจำปีนี่เสียยังไงครับ
ก็เสียเหมือนรถทั่วไปเลยครับ
เสียตามซีซีรถเลยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วรถใหญ่ๆขนาดนี้มีน้ำหนักขนาดนี้นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่แล้ว เรามีส่วนเสริมอะไรให้บ้างครับ
น้ำหนักของ CAZA mobile นะครับอยู่ที่ประมาณ 530 กิโลครับ
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักมากครับแต่ว่าในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเราได้มีการเสริมสมรรถนะของตัวรถให้กับลูกค้าไปด้วยเลยครับคือการเสริมแหนบให้ลูกค้าทุกคันครับที่มาติดตั้งกับเราข้างละ4แผ่นครับ
อ๋อก็คืออันนี้เป็นเขาเรียกว่าอยู่ใน ค่าใช้จ่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าใช่อยู่
ถ้าเกิดส่วนลูกค้ามีความสนใจที่อยากจะติดโช้คอยากจะติดถุงลมอะไรนี่ทางนี้ก็สามารถดำเนินการประสานงานให้
ใช่ครับ หากลูกค้ามีความต้องการเพิ่มเติมในการที่จะเพิ่มสมรรถนะของรถขึ้นไปอีก เช่นติดตั้งโช้คแบรนด์อย่าง Fox หรือว่าตัว Profender เราก็ยินดีติดตั้งให้ลูกค้าด้วยครับ หรือว่าจะเป็นระบบถุงลมก็ได้ครับผม
เรียกว่า ทุกอย่างสามารถจบได้ที่นี่นะครับและเป็น
ครบจบในที่เดียวครับ
custom ด้วย อยากจะทำอะไรก็สามารถพูดได้ แต่เรามี
ครับ
pattern กลางไว้ให้แล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับคงจะเต็มอิ่มแล้วนะครับ ในการที่จะได้เห็น motorhome อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ดูแล้วทันสมัยทีเดียวสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวอย่างน้อยคุณจีนต้องช่วยผมตอบนะครับ
ครับผมได้ครับ
วันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจีนครับ
สวัสดีครับคุณสิงห์
ขอบคุณนะครับ
ครับผม